เจ้าสกิป เราออกไปผจญภัยกันดีไหม
โนราเจอแผนที่ลึกลับในห้องเก่า เจ้าสกิปมองด้วยความสนใจ
เราต้องไปให้ถึงเกาะให้ได้
ทั้งสองนั่งเรือออกเดินทางสู่เกาะลึกลับที่ปรากฏบนแผนที่
สกิป ระวังนะ ตรงนี้ดูแปลกๆ
บนเกาะ พวกเขาเดินผ่านป่ามหัศจรรย์เต็มไปด้วยแสงสว่างลึกลับ
เราทำได้ สกิป จับมือฉันไว้
พวกเขาต้องข้ามแม่น้ำด้วยความระมัดระวัง แต่ไม่ยอมแพ้ หน้าประตูหินมีรอยสลักลึกลับ โนราต้องแก้ปริศนาเพื่อเปิดทาง
ถ้าเราสังเกตรายละเอียดดีๆ เราน่าจะเปิดประตูได้
ในที่สุด พวกเขาเจอสมบัติและเรียนรู้ความกล้าหาญที่แท้จริง
การผจญภัยครั้งนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าและความพยายามทำให้เราผ่านทุกอุปสรรค
นิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆทุกคนรู้ว่า การกล้าผจญภัยและไม่ยอมแพ้ จะทำให้เราเติบโต และค้นพบสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิต อย่าลืมกดติดตามช่อง Storynthe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร และร่วมเดินทางไปพร้อมกัน